สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการ Living Out Loud ก็มาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ คุณตั้มไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คุณแอมก็ยังคงติดธุระอยู่ โอเคสำหรับเรื่องในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเบาๆ ชิลๆ สบายๆ นะครับ ก็คือวิธีการในการที่จะเปิดบัตรเครดิตใบแรกให้ได้มีกรณีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการกู้สินเชื่อซื้อคอนโดที่ทางธนาคารเนี่ยเช็คไปที่เครดิตบูโรของเรา แล้วก็พบว่าในเครดิตบูโรของเราเนี่ยว่างเปล่าเลย ไม่มีข้อมูลอะไรใดทั้งสิ้น ซึ่งเหตุผลที่เครดิตบูโรของเราเนี่ยว่างเปล่า ก็เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยมีหนี้ยังไม่เคยมีการกู้สินเชื่ออะไรใดๆนะครับ นั่นทำให้ทางธนาคารเนี่ยไม่สามารถที่จะให้คะแนน scoring ในส่วนของการชำระหนี้กับเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเครดิตในส่วนอื่นๆที่แข็งแรงพอเนี่ยก็อาจจะสามารถทำให้กู้ผ่านได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครดิตของเรามันยังไม่ได้แข็งแรงมาก การขาดคะแนนในส่วนของการชำระหนี้ที่อยู่ในเครดิตบูโรอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะทำให้เรากู้ไม่ผ่าน ดังนั้นเนี่ยทางธนาคารเนี่ยอาจจะแนะนำให้เราลองไปเปิดบัตรเครดิตใช้ก่อนสักหกเดือนนะครับ เพื่อให้มีข้อมูลอยู่ในเครดิตบูโร และพอมีข้อมูลในเครดิตบูโรแล้วเนี่ยธนาคารจะสามารถที่จะให้คะแนน scoring ในส่วนนั้นได้นะครับดังนั้นในเทปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัตรเครดิตใบแรกยังไงนะครับให้ผ่านฉลุยนะครับ ซึ่งสำหรับคนทั่วไปที่อยากจะเปิดบัตรเครดิตใบแรกให้ได้ให้ผ่านเนี่ยครับก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับลองตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองก่อนว่าเข้าเกณฑ์ของธนาคารเจ้าของบัตรหรือเปล่านะครับ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูได้จากใบสมัคร หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของทางธนาคารเจ้าของบัตรได้เลยนะครับ เช่นเงินเดือนเนี่ยจะต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปทำงานมาแล้ว หก เดือน และที่จะต้องดูเพิ่มเติมนะครับ ต้องดูสถานที่ทำงานของเราด้วยว่าหนึ่งเนี่ยมีการจดทะเบียนถูกต้องไหมนะครับ มีการเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่า ยื่นภาษีถูกต้องไหม แล้วก็เรื่องของประกันสังคมมีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอเคอาจจะง่ายขึ้น มีข้อแม้ว่าคือการจ่ายเงินเดือนเนี่ยควรจะต้องตรงทุกเดือนนะครับ แล้วก็มีสลิปเงินเดือนด้วย เพราะว่าสลิปเงินเดือนเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานในการที่จะยื่นธนาคารด้วยเหมือนกันยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นสลิปเงินเดือนแบบคาร์บอนด้วยเนี่ยธนาคารยิ่งชอบนะฮะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเราต้องมีเงินเก็บไหม เราไม่ต้องมีเงินเก็บนะครับ เขาก็พิจารณาให้เหมือนกันนะฮะ เรามาดูที่ประเภทของบัตรเครดิตดีกว่าว่ามันมีบัตรแบบไหนบ้างนะครับ จะได้เลือกถูกว่าเราควรจะสมัครแบบไหนเจ้าไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นบัตรเครดิตอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นบัตรที่ไม่สามารถที่จะกดเงินสดออกมาได้นะครับเราใช้รูดซื้อของได้อย่างเดียวซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหายากมากเอาเป็นว่าแทบจะไม่มีเลยอย่างที่สองก็คือเป็นบัตรกดเงินสดนะครับจุดเด่นของมันก็คือการกดเงินสดออกมาใช้ไม่มีวงเงินของการรูดซื้อของนะครับแต่ว่าเวลาเราไปผ่อนของหรือว่าเราไปแบบซื้อของแบบผ่อนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ได้และแบบที่สามนะครับเป็นบัตรเครดิตที่สามารถกดเงินสดออกมาได้ด้วยนะครับก็คือมีทั้งวงเงินในการรูดของแล้วก็มีวงเงินสดนะครับซึ่งเราจะแบ่งได้อีกเป็นสามแบบแบบแรกนะครับคือวงเงินบัตรเครดิตแล้วก็วงเงินกดเงินสดเนี่ยเป็นวงเงินเดียวกันนะฮะอย่างเช่นของ เค ที ซี เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอนุมัติวงเงินของบัตร สามหมื่น บาทก็สามารถที่จะรูดซื้อของหรือว่ากดเป็นเงินสดได้ สามหมื่น บาทนะครับและแบบที่สองนะครับวงเงินเนี่ยเป็นวงเงินเดียวกันแต่ว่าใช้ได้ไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างนะครับบัตรของกรุงศรีเนี่ยให้วงเงินบัตรมา สามหมื่น จะสามารถที่จะรูดซื้อของได้ สามหมื่น แต่ว่าวงเงินในการกดเงินสดออกมาใช้เนี่ยอาจจะหมื่นเดียวนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือของ อีออน อีออน เนี่ย สมมุติว่าวงเงิน สามหมื่น กดเงินสดเนี่ยจะเป็น สามหมื่น นะครับแล้วก็วงเงินในการรูดซื้อของเนี่ยอาจจะเป็น สองหมื่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบัตรเหมือนกันนะครับและแบบที่สามเนี่ยก็คือเป็นวงเงินที่แยกกันไปเลยระหว่างกดเงินสดแล้วก็ซื้อของนะครับอันนี้ยกตัวอย่างก็จะเป็นของ First Choice นะครับที่มีการแยกวงเงินกันไปเลยนะฮะ วีซ่าหรือว่า Mastercard แนะนำว่าลองเปิดวีซ่าก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยยังไม่รับ Mastercard นะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดเนี่ย Mastercard อาจจะใช้ได้น้อยเหมือนกันสำหรับบัตรอื่นๆอย่างเช่น เจ ซี บี American Express หรือว่า Union Pay เนี่ยอันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมเลยถ้าเกิดว่าชอบร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าจะไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยมี เจ ซี บี เอาไว้ก็อุ่นใจนะฮะแต่ว่าบัตรพวกนี้ส่วนใหญ่ทางธนาคารจะเสนอเป็นบัตรเสริมเมื่อเราสมัครวีซ่าหรือ Mastercard ผ่านแล้วนะครับโดยที่บัตรพวกนี้จะเป็นวงเงินเดียวกันกับบัตรหลักทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครให้ผ่านได้ง่ายๆกันดีกว่านะครับว่ามีวิธีการใดบ้าง อันดับแรกเลยนะครับก็คือต้องทำตามกติกาให้ครบนะฮะข้อแรกเลยเอกสารที่สมัครส่วนใหญ่จะมีสำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องนะครับสำเนาสลิปเงินเดือน หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับแล้วก็รายการเดินบัญชีธนาคารหรือ statement ที่ใช้รับเงินเดือนเอกสารทุกอย่างต้องเซ็นกำกับสำเนาถูกต้องด้วยนะครับและข้อที่สองเพื่อให้สมัครผ่านได้ง่ายๆนะครับควรจะเซ็นเป็นลายเซ็นใครที่ยังไม่มีลายเซ็นควรไปหัดเซ็นนะครับอย่างเอกสารที่เราต้องส่งธนาคารเนี่ยก็ต้องเซ็นกำกับสำเนาถูกต้องเยอะมากนะฮะดังนั้นการเขียนเป็นชื่อเนี่ยอาจจะทำให้เราเขียนได้ไม่เหมือนกันแล้วการที่เขียนชื่อไม่เหมือนกันเนี่ยจะทำให้เราสมัครแล้วไม่ผ่านนะครับดังนั้นแนะนำเลยนะครับว่าให้ไปคิดลายเซ็นมาแล้วก็เซ็นให้เหมือนกันทุกจุดนะครับข้อที่สามนะครับอาจจะต้องหัดโกหกนิดนึงเพราะว่าทางธนาคารเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ โทรมาหาเรานะครับสอบถามเรื่องต่างๆอย่างเช่นเรื่องของภาระบางคนนะครับสมัครกับเอเจนซี่ทางเอเจนซี่ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เนี่ยให้เราตอบกับธนาคารว่าเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยู่กับญาตินะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าเลยเพราะว่าการที่เราเสียค่าเช่าก็ถือว่าเป็นรายจ่ายจะทำให้เวลาที่ธนาคารอนุมัติวงเงินบัตรมาเนี่ยวงเงินมันน้อยลงนะครับการโกหกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการต้องบอกธนาคารว่าเราทำบัตรไปแค่ที่เดียวนะครับเพราะว่าทางธนาคารก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีบัตรหลายใบเนี่ยจะทำให้เรามีหนี้เยอะแล้วก็กลายเป็นหนี้เสียนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รายได้ไม่ถึง สามหมื่น ต่อเดือนเนี่ยเราสามารถกู้ได้ไม่เกินสามที่นะครับนั่นหมายความว่ามีบัตรเครดิตได้ไม่เกินสามใบนะครับข้อที่สี่นะครับตั้งสติก่อนเขียนใบสมัครนะครับเพราะว่าช่องกรอกข้อมูลในใบสมัครเนี่ยเล็กมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเขียนผิดเราไม่สามารถลบได้นะครับจะต้องขีดคร่อมแล้วก็เซ็นกำกับเท่านั้นนะครับแต่เราแนะนำว่าเราไม่ต้องเขียนเองดีกว่านะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับวิธีการก็คือเข้าเว็บไซต์ของธนาคารแล้วก็กรอกข้อมูลของเราในเว็บไซต์นะครับทางธนาคารก็จะมีการโทรมานัดวันนะครับให้ Messenger เนี่ยมารับหลักฐานแล้วก็เอาเอกสารมาให้เราเซ็นนะครับซึ่งในวันที่เรานัด Messenger ไว้นะครับเราแค่เซ็นเอกสารใบสมัครอย่างเดียวเราไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะครับแล้วก็ Messenger เนี่ยก็จะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่ธนาคารจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะโทรมาหาเราแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆแล้วเขาก็จะเป็นคนกรอกให้เรานะครับดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเขียนผิดเขียนถูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา walk in เข้าไปในธนาคารเลยเนี่ยการที่มีผู้คนห้อมล้อมหรือว่ามีคนที่มาต่อแถวรอคิวอะไรเราเนี่ยอาจจะทำให้เราหล่นแล้วก็เซ็นผิดเซ็นถูกหรือว่าเขียนผิดเขียนถูกได้เหมือนกันนะฮะ ข้อที่ห้าคือการมีตัวตนนะครับเพราะว่าทางธนาคารจะโทรหาบุคคลที่สามารถยืนยันตัวตนของเราได้โดยส่วนใหญ่เนี่ยธนาคารจะเลือกโทรไปที่ที่ทำงานนะครับดังนั้นเวลาโทรเข้าที่ทำงานเป็นเบอร์ที่ทำงานเราอาจจะต้องไปคุยกับ เอช อาร์ หรือว่าคนที่รับโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับว่าเราสมัครบัตรเครดิตเขาจะได้ระบุได้ว่าอ๋อคนนี้ทำงานที่นี่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโทรหาที่ทำงานไม่ติดเขาอาจจะโทรหาเราแทนนะครับแล้วก็ให้เราระบุเบอร์ใหม่เพื่อให้เขาโทรไปสอบถามใหม่อีกทีหนึ่งนะครับข้อหกนะครับเลือกทำบัตรที่ผ่านง่ายๆสำหรับคนที่สมัครแล้วมันไม่ผ่านสักทีแนะนำว่าให้ลองไปทำบัตรที่เป็นบัตรกดเงินสดก่อนอย่างเช่น First Choice Aeon หรือว่า Ume Plus อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าพวกนี้จะค่อนข้างอนุมัติง่ายอาจจะถือไว้สามเดือนนะครับแล้วก็ปิดบัตรไปแล้วก็ไปสมัครบัตรใหม่ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบบัตรนี้นะฮะแล้วก็เวลาที่ทำบัตรนะครับอาจจะใช้วิธีการผูกกับบัญชีเงินเดือนนะครับก็คือสามารถที่จะหักบัญชีเงินเดือนได้เลยตรงนี้ก็อาจจะทำให้ผ่านง่ายโดยเฉพาะบัตรที่เป็นธนาคารเดียวกับธนาคารที่เรารับเงินเดือนนะครับอีกกรณีนะครับถ้าเกิดว่าธนาคารเนี่ยมีบัตรธรรมดาแล้วก็บัตรโกสำหรับรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป แล้วรายได้ของเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ให้เราเลือกบัตรที่อยู่ต่ำกว่าดีกว่า เพราะว่าทางธนาคารเนี่ยจะมีคิดเรื่องของภาระต่างๆในแต่ละเดือนด้วย ดังนั้นรายได้ของเราเนี่ยอาจจะน้อยกว่า สามหมื่น ซึ่งไม่สามารถที่จะทำบัตรโกได้นะครับ แล้วทางธนาคารเนี่ยจะตัดสิทธิ์ของเราออกไปเลย โดยไม่พิจารณานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นบัตรที่เป็นบัตรธรรมดา แต่ว่าธนาคารคิดออกมาปุ๊บรายได้ของเราเนี่ยสูงพอที่จะทำบัตรโกหรือบัตรที่สูงกว่าได้เนี่ยธนาคารก็จะโทรมาเสนอเอง หรือว่าในภายหลังเนี่ยเขาจะโทรมาขอเปลี่ยนให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อเจ็ดนะครับผูกบัตรกับบัญชีธนาคารไปเลย ก็คือยินยอมให้บัตรเครดิตเนี่ยหักเงินจากบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้อาจจะช่วยให้เรามีบัตรเครดิตได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ แนะนำว่าก็ทำไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบจริงๆเนี่ยเราก็ไปที่ธนาคารแล้วก็ไปยกเลิกการผูกกับบัญชีธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าทำตามที่เราแนะนำแล้วมันยังไม่ผ่านอีก แนะนำว่าให้ลองไปเช็คประวัติของบริษัทที่เราทำงานอยู่ดีๆนะครับ อาจจะมีความผิดปกติแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ